การชี้แจงรายงานงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 เทศบาลตำบล kudnamsai อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วิสัยทัศน์ kudnamsai ตำบลแห่งความสุข พันธกิจ การจัดบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการศึกษา 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3. ด้านสังคม 4. ด้านสิ่งแวดล้อม 5. ด้านการบริหารจัดการ ภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งหน่วยงาน 1. พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 2. พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2568 งบประมาณที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 76,713,400 บาท ด้านการศึกษาได้รับจัดสรรจำนวน 20,725,100 บาทเบิกจ่ายแล้ว 100% โครงสร้างพื้นฐานเป็นเงินอุดหนุนสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้า และโครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีต พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ งบประมาณ 12,161,900 บาท ทำสัญญาและอยู่ในช่วงดำเนินการก่อสร้าง ทั้งสองโครงการเบิกจ่ายแล้ว 2,285,900 บาท คิดเป็น 18.8% ด้านสังคม งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 15,100,900 บาท เบิกจ่ายแล้ว 10,456,900 บาท คิดเป็น 69.3% ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ ได้รับการจัดสรร 28,725,100 บาท เบิกจ่ายแล้ว 96.6% ผลการใช้จ่ายเงินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 งบประมาณจัดสรรได้จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจำนวน 56,351,900 บาท เบิกจ่าย 100% ผลการใช้จ่ายเงินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เบิกจ่ายและผูกพันแล้ว 56.64% แผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ 1. ด้านการศึกษา งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 19,683,300 บาท 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 29,249,500 บาท เป็นเงินอุดหนุนทั่วไป 8,367,300 บาท และเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 20,882,200 บาทจำนวน 4 โครงการ 3. ด้านสังคม งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 16,920,900 บาท 4. ด้านการบริหารจัดการ งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 10,657,700 บาท ไม่มีข้อสังเกต เทศบาลตำบล kudnamsai ขอขอบคุณและสวัสดีครับ